ข้อความจากแมเรียน สวัสดีเพื่อน ฉันชื่อแมเรียน ฉันขอส่งข้อความถึงคุณ พลเมืองของดาวเคราะห์โลก ขอแสดงความนับถือจากพวกเราที่มาจากอาณาจักรที่สูงกว่า เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้าง พระบิดาที่รักของเรา พระบิดาผู้เป็นที่รักของเราได้ส่งฉันมายังโลกเพื่อช่วยให้คุณเข้าใจ ว่าทำไมคุณถึงมาที่นี่ในช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นี้ เพื่อนรัก แต่ละคนมีภารกิจบนโลกใบนี้ ตอนนี้คุณจำภารกิจของคุณไม่ได้แล้ว เพราะคุณอยู่ภายใต้การควบคุมของระบบ และมันทำให้คุณไม่สามารถจำสิ่งนี้ได้ ซึ่งทำให้คุณหลับไหลมาเป็นเวลาหลายพันปี คุณอาจเคยเห็นสคริปต์ภาพยนตร์ทางโทรทัศน์ และในหนังสือพิมพ์กระแสหลัก พวกเขาเล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตั้งแต่เหตุการณ์ต่างๆ ไปจนถึงสถานการณ์ที่ตลกขบขันและน่าเศร้า สิ่งเหล่านี้ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของคุณ ทำให้คุณเชื่อเสมอว่าทุกสิ่งควรแสดงในทีวีในราคาที่เป็นความจริง แต่คุณรู้หรือไม่ พวกเขาแสดงให้คุณเห็นเฉพาะสิ่งที่พวกเขาต้องการให้คุณเห็น เช่นเดียวกับหนวดที่หนาแน่น สื่อกระแสหลักประสบความสำเร็จอย่างมาก ในการปลูกฝังความเชื่อ ความคิดของคุณ ทุกสิ่งที่ระบบควบคุมต้องการ เพื่อนรัก ถึงเวลาแล้วที่จะหลุดพ้นจากระบบกดขี่นั้น มันคือวงล้อหมุนล้วนๆ ซึ่งมีประโยชน์เพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น ที่รู้จักกันในชื่อของเหล่าศักดินาชนชั้นสูง เหล่าอีลิท พวกเขายังคงพยายามแสดงให้คุณเห็นว่าเราสามารถทำเงินต่อไปได้ โดยให้เราเชื่อทุกอย่างที่ได้รับจากโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์และสื่อกระแสหลักอื่นๆ เราเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสง เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้างพระบิดาที่รักของเรา เริ่มกันเลย คุณไม่ได้มาที่โลกใบนี้เพื่อที่จะเบื่อ หรือยากจนและอนาถ คุณไม่ได้มายังโลกเพื่อเกิดเติบโต สืบพันธุ์และก็ตาย คุณไม่ได้มาที่โลกเพื่อทำงานหนักมาทั้งชีวิต และก็รอเงินบำนาญเพียงเล็กน้อย ก่อนหลับตาและยอมแพ้ คุณไม่ได้มายังโลกเพื่อป่วย ป่วยแล้วก็ตาย คุณไม่ได้มาที่โลกเพื่อมีชีวิตอยู่เพียงแค่อายุ 80 ปีหรือ 90 ปีแล้วก็ตาย แล้วก็เรียกมันว่าชั่วชีวิต ทั้งหมดนี้เป็นเพราะระบบควบคุมได้ตั้งโปรแกรมความคิดของคุณ และทำให้คุณคิดว่าทั้งหมดนี้คือความจริงของคุณ คุณรู้หรือไม่ว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิต เราไม่เคยตาย เราสามารถเปลี่ยนร่างกายของเราจากร่างกายหนึ่งไปสู่อีกร่างกายหนึ่งได้ในเวลาที่เราต้องการ เราสามารถเดินทางในอวกาศและเดินทางในเวลา เราสามารถไปจากดาวเคราะห์สู่ดาวเคราะห์ จากดวงดาวสู่ดวงดาวได้ภายในเสี้ยววินาที เพียงแค่เราแค่นึกถึงสิ่งที่เราต้องการ มันก็จะปรากฏขึ้นตรงหน้าเราทันที เรามีพลังและความสามารถมากมาย เพราะเราทุกคนเป็นบุตรธิดาลูกของพระผู้สร้าง พระเจ้า พระบิดาผู้สูงสุด และผู้ทรงฤทธานุภาพในทุกจักรวาล แน่นอนคุณได้ลงนามในสนธิสัญญาวิญญาณ ก่อนที่จะมา คุณได้ลงนามในสัญญาวิญญาณ ก่อนที่จะมาที่โลกนี้ เพื่อดำเนินโครงการที่เรียกว่า โครงการโลก เนื้อหาของโครงการก็คือ เนื้อหาของโครงการนี้ คือสิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายสามมิติ ยังคงสามารถขึ้นไปได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นร่างกายที่โปร่งใสของสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรที่สูงขึ้น และเมื่อเราได้เลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้ว เราจะมีพลังและความสามารถทั้งหมดของพระเจ้า ถึงเวลาเซอร์ไพรส์แล้ว คุณต้องตื่นขึ้น คุณต้องปฏิบัติภารกิจของเรา คุณต้องปฏิบัติตามสัญญาวิญญาณที่คุณมุ่งมั่น อย่าผูกจิตไว้กับความเชื่อหรือสิ่งเก่าๆ นิสัยที่หล่อหลอมตามแบบแผนของระบบควบคุมแบบเก่า ให้คุณเปิดใจยอมรับปาฏิหาริย์แห่งจักรวาล สู่พลังอันยิ่งใหญ่ที่พระผู้สร้างหรือพระบิดาผู้เป็นที่รักของเรา มอบให้พวกเราทุกคน พระผู้สร้างหรือพระบิดาผู้เป็นที่รัก ได้แต่งตั้งเหล่าปรมาจารย์มากมายมาสู่โลกใบนี้ เพื่อสอนคุณ เพื่อสอนวิธีไปสู่ความสำเร็จ วิธีที่จะได้รับบอดี้ไดในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และคุณจะได้เรียนรู้อะไรหรือยัง ทำตามที่พวกเขาทำและคุณจะได้รับการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ แน่นอนคุณยังมีทางเลือกต่อประสบการณ์และการเรียนรู้ในแบบสามมิติ ถ้าคุณต้องการ เพราะเรามีเจตจำนงเสรีอิสระอยู่เสมอ เราจึงได้รับอนุญาตให้เลือกประสบการณ์และเลือกบทเรียนของเราเองได้เสมอ แต่ฉันคิดว่า 26,000 ปีเป็นวัฏจักรที่ยาวนานมากสำหรับประสบการณ์และการเรียนรู้ของคุณ ดังนั้นจงตื่นขึ้นและเตรียมตัวให้พร้อม ฉันคือแมเรียน ภารกิจของฉันคือแจ้งให้คุณทราบถึงความจริงของคุณ ช่วยฉันทำภารกิจให้สำเร็จ โดยการเปิดใจรับความจริงของคุณ จากแมเรียน ผ่านคริสติน่าพารา โดย Boos Day